เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Clash of Clans นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาตีบ้านหลักกันดีกว่า ตอนนี้ช่างว่างหกคนแล้ว แล้วผมสะสมกล่องของขวัญนะยี่สิบตาเลยอะใช่ไหมเนี่ย เก็บแล้วหนึ่งกล่องเองอะ ผมน่าจะตีได้ทั้งหมดต่อเนื่องยันสิบแปดกล่อง สิบเก้ากล่องนะ เดี๋ยวเรามาเก็บเลยว่า วันนี้เราจะได้ของดีไหม อ่า เดี๋ยวจับตาเลย จับคลิปเลย ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันไม้แรกครับ ทหารไม่น่าจะเอาไปนะ เอาเป็นชุดนี้ เดี๋ยวผมว่าผมจะจัดเซตใหม่แหละ ลองใช้เซตนี้บ้างไหมล่ะ ไม่ดีกว่านะ เดี๋ยวผมค่อยมาปรับดีกว่า ผมว่าน่าจะเปลี่ยนใช้ทหารสูตรใหม่ตีบ้างละ อันนี้ก็โอ้โหมังกรเพลิงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาปล้นก่อน เพราะว่าถ้วยเรายังน้อยอยู่ เราไม่น่าเจอบ้านยากครับ ก็อย่าลืมนะครับ หาป้อมนี้เป็นเลเวลหกด้วย เดี๋ยวเราจะตีเก็บสิบแปดกล่องทีเดียวเลยปะล่ะ หรือว่าจะเล่นไปก่อน โอ้โห ตรงนี้เหมือนจะทำลายได้แต่ไม่พังนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำลายอันเดียวก่อนเลยครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวมาหาที่ลงครับ พวกป้อมนี้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราถ่ายทางด้านนี้นะครับ เราก็จะได้เสาลาวาแล้ว แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็ลดถ่ายได้เลยครับ แค่นี้ก็จะโดนลาวาเส้นเดียวแล้ว คิงควีนนะครับ ปู่เข้ามาได้เลย ปกติผมไม่ค่อยเข้าด้านบนเท่าไหร่นะครับ ผมว่ามันเลื่อนภาพไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวตรงนี้เราลงเจทางด้านล่างครับ เดี๋ยวยาพิษค่อยมาลงตรงผู้เก้านั่นแหละ โอเค ลงไปตรงนี้ เดี๋ยวเราบูทคิงควีนแล้วก็ปู่เลยครับ น่าจะเข้ามาที่บ้านแล้ว เดี๋ยวใช้ skill ของ รอให้มันไปที่ป้อมที่มันโจมตีก่อน อย่าพึ่งก็ได้นะครับ ด้านบนปล่อยครับ เดี๋ยวเรามาตัดขอบด้านล่างแทน โอเค เดี๋ยวตรงนี้ใช้ skill ของเจได้ครับ ทิ้งเลยสวย เจยังปาไกลอยู่นะครับผม ตอนนี้เร่งเสียงเกมใหม่ก็ น่าจะลั่นๆหูหน่อยครับ <laughs> ปกติเราจะเปิดเบากว่านี้ครับ โอเคสวยครับ มาเรามาลุ้นกล่องแรกกันว่าได้อะไรครับ ความจริงผมอยากกลับไปเปิดทีเดียว ไม่อยากมาเปิดไล่เปิดอย่างนี้เลย อ่ะ กล่องที่หนึ่ง อื้อหือมาถึงแรเลย ป๊าบ ก็ทองคำเมืองหลวง ก็จัดไปกล่องที่ สองเรียบร้อยครับ ต่อไปลุยกล่องที่สามครับ เดี๋ยวเรามาตีวันนี้ให้ครบเลยดีกว่า <laughs> ว่าได้อะไรมั่งครับ อือฮึ บ้านนี้ก็พอได้นะ ตีไปเลยก็ได้นะครับผม ผมว่ามัน จะได้ไม่เสียเวลาเราอะ โอ้โห แล้วผมลืมดูเสาละวาไหลสาย โอเค เดี๋ยวเราเข้าทางนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็บนครับ เดี๋ยวรถเราไถทางด้านนี้ได้เลย เข้าตรงกลาง ดูดิละวาลายสายเราไม่ค่อยชอบเลย กว่ารถจะไถพังนะ ทหารเราน่าจะเกือบหมดอยู่ เดี๋ยวขอเข้าทางด้านบนนะเจ โอ้โห แล้วควีนทำไมเข้ามาคนเดียวอ่ะ คนอื่นไปไหนหมด แล้วปู่แยกเลยนะ เดี๋ยวควีนค่อยมาใช้ skill ตอนใกล้ๆบ้านนะ ผมว่าเจ๊ต้องชิงแล้ว ไป รอข้างล่างต่อครับ บูทคิงมาเลยครับ จะได้จบไปไวหน่อย แล้วไม่ใครตีปู่เลยสักคนเหรอ <laughs> ไปรับรางวัลครับ โอเค ไม่รีวิวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องที่สามแล้ว ไป ไป โอ้โห ไม่เปลี่ยนเลยนะ อันนี้เหมือนว่าใช้ทหารได้ฟรีนะ ขอทหารได้ตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาตีรอบหลัง ตอนนี้น้ำดำเราจุกไปที่ สามแสนแล้ว ขอไปอัพนี้ก่อน ก็แปดหมื่นแพงสุดจัดไปเลย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ หากล่องที่สี่ครับ แล้วเราเจอแต่ ผมก็อยากตีนะ แต่ว่ามันน้อยอ่ะ อือแปดแสนอันนี้ได้ แต่ป้อมเขาอันนี้ก็ลงเล่นๆไปเลย เพราะว่าป้อมเขาดับไปแล้วนะ เขายังไม่ได้เข้ามาซ่อมนะแล้วบ้านอยู่ไกลจัดน่าจะเจาะตรงกลางได้อยู่ เดี๋ยวเจ๊เริ่มมาตรงกลางเหมือนกันครับ ตอนนี้เราใกล้เข้ามาถึงบ้านแล้ว เจาะกำแพงตรงบ้านพอดีนะครับ เดี๋ยวบูทไปครับ ขอมาตะหน่อย ใช้ skill ของเจเลยไหม ยังนะ เดี๋ยวเราช่วยทางด้านหลังก่อนโอเค แล้วเราใช้ skill ได้เลยครับ สวยอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่ ไปเรามาเปิดกล่องที่สี่กันทุกคน ตึม ตำ ติ๋ม ตม เฮ้ย ไม่มีความลงความแรเหรอ ตายแล้วอย่างนี้ ไป หากล่องที่ห้าต่อไปครับ เฮ้ย บ้านล้างกันหมดเลยเฮ้ยผมเน้นไปที่ ป้อมที่มันเป็นโจมตีหมู่นะ สังเกตไว้ เพราะว่าโครงกระดูกเราไม่ชอบครับ พวกแม่มดอะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะถ่ายไปทางเครื่องยิงหิน มันจะได้แบบว่า โดนเปล่าไม่รู้เนี่ย โดนแหละ จะได้พังไวๆโดนไหมเนี่ย ตรงนี้เจเข้ามาเลย แล้วป้อมเขาข้างบน เจาะกำแพงไม่เข้าสักทีนะ ใช้สกิลเลยดีกว่า โอเค ตรงนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เราน่าจะกดอมตะไป ให้ทหารมันอยู่กัน เดี๋ยวด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปบูทเลยปะ บูทเลยก็ได้ครับ ยังเหลือเยอะอยู่ทหาร ยังไงก็ได้สามดาวอยู่แล้ว โกเลมเข้ามาชนละ สวยโลนก็จัดไปกล่องที่ห้าครับผมอืม อืม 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 เออ ไม่มีความแรความอะไรเลย อีปงอีปิก จัดไป ต่อ กล่องที่หก มันเหลือเวลาเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเรามาตีวันอื่นทันมา หรือต้องวันนี้เท่านั้นวะนะ ไม่ได้ดูเวลา ได้เห็นเหมือนจะเหลือแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อกี้ <laughs> ขอแบบรวยๆหน่อยดิ ทำไมช่วงนี้เราเจอบ้านแบบเออโอ้โห ก็ที่ไหวได้ดิ เนี่ย พอไหวก็น้อย เอาไหม โอ้โห ดูตังค์นี่ดูตังค์ดิ อันนี้ได้อยู่ ผมลงด้านนอกไปเลยนะ จะได้ตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องเข้ามาไถ แล้วก็ถ่ายไปที่ด้านบนเลย รีบถ่ายไปเลยครับเริ่มถึง ก็คิงควีนตามได้เลยครับ ปู่ก็ตามมาแล้วเดี๋ยวเราเจาะตรงกลางโอเคเดี๋ยวเราเจ๊ทางด้านซ้ายดีกว่า เดี๋ยวยาพิษลงตรงนี้ไป บูทเลยครับ มันตะด้วย ใช้สกิลของเจไปเลยครับ ไม่รู้อะไรครับโจมตีกันมั่วไปหมด ตัดขอบทางด้านล่างเอา เอ้ยไหวไหมเรา ไม่ไหวก็บ้านะ <laughs> โอเค ได้กล่องมาแล้วใช่ไหมเนี่ยไม่ได้ดูด้วยโอเคเปิด ขอไว้ว่า เออแล้ว แล่วีบวับ อีกกล่องแล้วเนี่ย อ๋อมันสิ้นสุดภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ โอเคเดี๋ยวเราเอาอีก ถึงกล่องที่สิบแล้วกันนะทุกคน ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมมาตีข้างนอกอีกทีหนึ่ง โอ้แต่เราก็ต้องหา ทองอัพบ้านอีกหรือเปล่า อือหือ อยากจะบอกว่า จัดไปนะ ลงตรงนี้เลย อืม แล้วเดี๋ยวรถไถทางด้านนี้ ถ่ายไปเลย อันนี้คือแบบลงมั่วไปเลยนะ เออ มั่วไปเลยอะ รู้จัก เอาแล้วโอ้โหไม่พังด้วย ถึงคราวซวยแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้เจครับ อ้าวเจยังไม่ลง ไปดิ ชิงไปดิ เดี๋ยวให้เจปาไกลนะ โดยวังวนเราไม่ต้องกลัว ยังไงก็รอด ไป ดูจะยาว เออ เจอบ้านแจกอย่างงี้ค่อยดีหน่อย ตอนแรกไม่ได้เรื่องเลย ไป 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 โอ้โห โอเค เจ็ดกล่อง เดี๋ยวผมขอพอแค่นี้ก็ดีกว่า ทุกคน เออ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ไหวแล้ว เหมือนหวัดจะเริ่มกินนะ เดี๋ยวไปต่อไว้คราวหน้าแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตอัพที่มันราคาถูกก่อนเลย ถ้าเกิดเราอัพทหารอะ ปลาลูกกระจอกเนี่ยอัพได้ เพราะว่ามันไม่ได้มาออกศึกกับเราด้วยนะ แล้วก็ เบิกต้องเบิกอะ ต้องเบิกแหละ มันเต็มอะ ผมอยากอัพปู่เหมือนกันนะ ปู่ถ้าเกิดอัพกี่วันอะ สี่วัน โหนานเลยกว่าจะเข้ามาตี เดี๋ยวขอเข้ามาตีบ่อยๆก่อนช่วงนี้ เฮ้ยแต่มันก็ต้องรอ มันก็ต้องรออยู่ดีนะ เออเนี่ย สี่วัน ยังไงเราก็ต้องรอช่างว่างอยู่แล้ว หมดแล้วด้วย สี่ล้านเหรอ กำแพง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปู่เราน่าก็ตีได้แหละเราก็หาบ้านแบบว่านี่ตีเอา โอเค โอ้ย มีรางวัลให้รับเนี่ยมีทองอีกโอเค หกล้านสี่ เครื่องป้องกันอากาศ จัดไป แล้วก็ มอบหมายครับ จนกว่าจะเสร็จ อันไหนนานสุด โอเค จนกว่าจะเสร็จ โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้ก่อนสำหรับตีเก็บกล่องนะครับผม ก็เดี๋ยวค้างไว้อีกสิบสามกล่องเดี๋ยวมาตีตอน พรุ่งนี้ทันอยู่มั้ง หรือไม่ทันแล้วถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับ โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.